กระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรค กรมอนามัย กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ร่วมด้วยแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล กรุงเทพมหานคร สมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย สมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทย สมาคมนักบริหารโรงพยาบาลประเทศไทย สมาคมโรงพยาบาลเอกชนแห่งประเทศไทย ในนามกลุ่มความร่วมมือ เดงกีซีโร่จัดงานแถลงข่าวยอดไข้เลือดออกพุ่งหยุดข่าวร้ายด้วยการป้องกันกระตุ้นให้ประชาชนร่วมป้องกันโรคไข้เลือดออกแบบเชิงรุก เพื่อลดความสูญเสียจากโรคที่ป้องกันได้ เร่งเดินหน้าใช้4มาตรการ รับมือการระบาดในทุกพื้นที่ และย้ำเตือนประชาชนว่าไข้เลือดออกเกิดขึ้นได้ตลอดปี และทุกคนมีความเสี่ยงไม่จำกัดเพศหรือวัย โดยเฉพาะกลุ่มเด็กผู้สูงอายุ และผู้มีโรคประจำตัว อาจจะเสี่ยงอาการรุนแรงสูงหากป่วย พร้อมแนะนำการฉีดวัคซีนซึ่งเป็นมาตรการส่วนบุคคลที่ได้ผลดีที่สุดในการป้องกัน และลดความรุนแรงของโรคไข้เลือดออกที่ทำควบคู่กับมาตรการต่างๆ เกี่ยวกับยุงพาหะ เพื่อป้องกันโรคในชุมชน โดยมีตัวแทนภาคประชาชนแจงปุณณสาหรือภรรยาของแจ๊สชวนชื่น มาร่วมแชร์ประสบการณ์ลูกสาวคนโตติดเชื้อไข้เลือดออก พร้อมเผยการดูแลป้องกันตัวเองและครอบครัวด้วยการฉีดวัคซีนเป็นสิ่งสำคัญ ที่ทำให้ลดการติดเชื้อไข้เลือดออกค่ะ
โอ้ดีมากค่ะ เพราะว่าไข้เลือดออกเนี่ย ถ้าเป็นปกติของประชาชนในช่วงแรกก็จะคิดว่า โอ๊ยมันไม่เกิดกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาวันเนี้ยมันใกล้ตัวมากๆนะคะแล้วก็มันค่อนข้างอันตรายก็อย่างที่คุณหมอหลายๆท่านพูดไปว่ายังไม่มียารักษาโรคเพราะฉะนั้นการป้องกันส่วนแรกก็ต้องป้องกันที่ตัวเองก่อน แล้วก็ ขยะในบ้านสามเก็บ เก็บน้ำเก็บขยะ เก็บ พวกสิ่งที่มันจะก่อเกิดยุงมาเพาะพันธุ์ก็อย่างที่คุณหมออีกท่านหนึ่งเขาเอา อ่างที่มีไข่ยุงที่มันแห้งแล้วแต่กลายเป็นว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันโดนน้ำอ่ะมันสามารถเพาะพันธุ์ได้เลย อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราไม่รู้เราอาจจะรู้ก็ได้ค่ะแต่เราอาจจะละเลยแล้วก็ในส่วนของวัคซีนพอมันมีวัคซีนแล้วปุ๊บ จังว้าวเลยนะเพราะว่าพอครอบครัวเราเป็นอ่ะเรารู้เลยว่า มันส่งผลกระทบ ทางจิตใจมากๆเพราะว่าเราเพิ่งรู้ว่ามันอันตราย มันอันตรายตรงที่ว่าในช่วงแรกอ่ะไข้สูงเราก็ว่าคิดว่ามันอันตรายที่สุดแล้วแต่จริงๆไม่ใช่คุณหมอแนะนำว่า ไข้สูงเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคะแต่เมื่อไหร่ที่ไข้ลดจะเป็นช่วงที่ร่างกายอันตรายที่สุด มันก็เลยต้องดู24ชั่วโมงใน7วัน มันก็เลยกลายเป็นว่า7วันของครอบครัวเป็นอะไรที่ เซนซิทีฟมากๆใช่
และอย่างพี่แจนคือมีวิธีในการป้องกันในครอบครัวยังไงบ้าง
อ๋อในช่วงแรกก็ตอนแรกเนี่ยบ้านเราก็ค่อนข้างอินดี้นะคะก็ตามสไตล์พี่แจ๊ดก็จะเป็นแบบพื้นดำ อะไรที่มันแบบเก็บยุงอ่ะ
อืม
จังก็เปลี่ยนพื้นเลยเปลี่ยนพื้นการใช้ห้องน้ำใช้ชักโครกเสร็จต้องปิดฝา ปิดเลยเพราะไม่งั้นอ่ะมันเป็นแหล่งน้ำที่ยุงเข้ามาเพาะพันธุ์ได้ง่าย แล้วก็อ่างกระถางใดๆที่รอบบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามคว่ำในยิ่งหน้าฝนเนี่ยต้องระวังให้มากๆเลยนะคะอันนี้คืออยากจะประชาสัมพันธ์ในฐานะประชาชนที่ครอบครัวเป็นมาแล้วแล้วก็ไม่อยากให้ครอบครัวคนอื่นเป็นอันเนี้ยค่อนข้างซีเรียสจริงๆ
อืม
อย่างประสบการณ์ตรงของพี่แจนมีเจออะไรมาบ้างครับ
ใช่ โอ้เจอมาเยอะเลยค่ะเพราะว่าทั้งลูกแค่ลูกเป็นเนี่ยหนึ่งยาบางตัวก็ทานไม่ได้แต่ทีเนี้ยถ้าเราเป็นใน part ของประชาชนเราก็เป็นไข้สูงเราก็หยิบยามากินแล้ว โดยที่เรายังไม่ได้ไปหาหมอพบแพทย์ตรวจโรคถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเรื่องยาเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญอันเนี้ยคืออยากจะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้ว่าเฮ้ยเป็นไข้เราหาหมอก่อน เราตรวจก่อนเพราะกว่าจะตรวจเจอโรคก็ 3-5 วันน่ะมันไม่ได้ตรวจเจอกันง่ายๆเพราะฉะนั้นการหยิบยามากินน่ะทำให้เกล็ดเลือดเราแข็งตัวอีก ก็จะเป็นปัญหากับการตรวจถ้าเกิดเราเป็นฟุกเจอขึ้นมาอย่างเงี้ยการรักษาก็จะยากขึ้นใช่
แล้วส่วนตัวพี่แจนมองว่าวัคซีนมันสำคัญกับเด็กยังไงบ้างคะกับ
โหเท่าที่จังอ่านเนี่ยวัคซีนเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมันช่วยเราได้ 80-90% ก็อย่างที่บอกไข้เลือดออกยังไม่มียารักษานะคะ จริงๆมันก็คือต้องรักษาตามอาการ
อืม
ของมันเพราะฉะนั้นอ่ะจังก็มองว่าวัคซีนค่อนข้างสำคัญ
อืม
ใช่สำคัญเลยแหละ
อืม
เนี่ยหลังจากจบงานนี้ก็ให้ ลูกน้องจัดการล็อกคิวแล้วเพราะว่าเป็นห่วงครอบครัว เพราะว่าสิ่งที่อันตรายกว่าเด็กคือผู้ใหญ่นะคะ
อืม
ผู้ใหญ่เนี่ยอันตรายกว่าผู้ใหญ่วัยทำงานเนี่ย จากแข็งแรงสามารถทรุดได้เลย
อืม
ใช่
อ่ะสุดท้ายพี่แจนฝากหน่อยค่ะ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างเราจะให้ความสำคัญในหน้าฝนนะเนาะกับไข้เลือดออกแต่จริงๆไข้เลือดออกเนี่ยมันมี ทุกซีซั่นเพราะฉะนั้นแล้วอะอะไรที่เราเก็บได้เราเก็บอะไรที่มันเป็นจุดเพาะพันธุ์ของยุงสุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรจะดีที่สุด มันก็ไม่มีอะไรที่ดีที่สุดนอกจากตัวเราจะป้องกันตัวเราเองก่อน ป้องกันจากยุงทายากันยุงอะไรที่ใส่เสื้อผ้ามิดชิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ดูจากบ้านเราดีกว่าบ้านเราอะไรที่เก็บได้เราเก็บก่อนฉีดยุง จำเป็นค่ะจำเป็นใช่